ต่อไปนี้การบริหารมหาวิทยาลัย จะต้องบูรณาการระหว่างการจัดการศึกษาและการทำธุรกิจทางการศึกษา เราไม่สามารถจะจัดการศึกษาโดยอาศัยงบประมาณที่ได้จากหน่วยงานภายนอกตลอดไปนะครับ เราจะต้องหาช่องทางร่วมมือกับภาคธุรกิจเอกชน ในการที่จะทำธุรกิจร่วมกัน เพื่อให้การจัดการศึกษาที่มีคุณภาพส่วนหนึ่ง เพื่อจัดการศึกษาให้มหาวิทยาลัยมีรายได้ หรือมูลค่าเพิ่มจากทรัพย์สินของมหาวิทยาลัยส่วนหนึ่ง เพื่อนำเงินรายได้นั้นมาใช้ในการพัฒนานักศึกษา พัฒนามหาวิทยาลัย พัฒนาสังคมท้องถิ่น ไม่เป็นภาระของหน่วยงานภายนอกมากจนเกินไป จะต้องมุ่งให้ นักศึกษาและอาจารย์รวมทั้งบุคลากรสนับสนุนเนี่ยร่วมกันทำงานเกี่ยวกับสาขาวิชาที่สามารถจะสร้างรายได้ หรือทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มให้กับหลักสูตร ที่ผู้เรียนผู้สอนบุคลากร และมหาวิทยาลัยเนี่ยมีรายได้จากการจัดการศึกษา นักศึกษาที่เข้ามาเรียนเนี่ยเขาจะต้องได้มาทำงาน ได้มาเรียนรู้จากการทำงาน ได้มาเรียนรู้จากการฝึกหารายได้ ในสาขาวิชาชีพที่เขาเรียนอยู่ เช่น ถ้าเขาเรียนวิชาภาษาอังกฤษ ก็สามารถที่จะเรียนวิชาการแปลรับงานแปล หรือรับเป็นพิธีกรภาษาอังกฤษ หรือเป็นผู้ช่วยนักวิจัย หรือร่วมไปปฏิบัติงานตามบริษัทห้างร้าน ที่ฝึกทักษะบริหารจัดการและการใช้ภาษา พวกที่จบคอมพิวเตอร์ก็ดี จบแม้กระทั่งจบการเกษตรเทคโนโลยี จบวิทยาศาสตร์ศึกษาเหล่านี้เราจะต้องประสานกับหน่วยงานภาคเอกชน และภาคธุรกิจเนี่ยให้เขาสามารถรับนักศึกษาเราเนี่ยไปปฏิบัติงานได้ โดยใช้รูปแบบสหกิจศึกษาที่ผู้เรียนไปปฏิบัติงานในสถานประกอบการ แล้วก็มีรายได้ หรือได้รับสวัสดิการสวัสดิภาพตามสมควร สิ่งเหล่านี้เขาจะได้ทั้งรายได้ แล้วก็ได้ฝึกได้ประสบการณ์ ได้ความรู้ได้ทักษะในการทำงาน และทักษะวิชาการและวิชาชีพควบคู่กันไปด้วย